โกรธอะไรหรือเปล่า แอฟทักษอรเมินข้อความอดีตพ่อสามีคุณปู่ไพวงศ์หลังเข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมเรียกได้ว่าแม้จะเลิกลากันไปเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์โดยมีลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ เป็นตัวกลางในการเชื่อมสัมพันธ์ของฝั่งคุณพ่อและคุณแม่เท่านั้นเอง และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านแอฟทักษอรและสงกรานต์ได้เลิกกันไปแล้ว และน้องปีใหม่ก็อยู่กับคุณแม่ แต่ทางด้านแอฟทักษอรก็ไม่ได้ปิดกั้นลูกสาวจากครอบครัวอดีตสามีแต่อย่างใด และยังส่งลูกๆไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าในวันหยุดบ่อยๆ อีกทั้งด้านสาวแอฟทักษอรนั้นก็ยังรักและเคารพคุณปู่ไพวงศ์และคุณย่าพัสลา ดังเช่นตอนเป็นลูกสะใภ้เพราะไม่ว่าจะเทศกาลอะไรสาวแอฟก็มักจะเข้าไปที่บ้านเตชะณรงค์เพื่อกราบไหว้ขอพรคุณปู่ไพวงศ์ดังเช่นตอนเป็นลูกสะใภ้แต่ทว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างหนักในประเทศไทยขณะนี้ทำให้ทางด้านแอฟทักษอรยังไม่ได้ส่งลูกสาวน้องปีใหม่ไปที่บ้านเตชะณรงค์หลายเดือนแล้ว เพื่อลดความเสี่ยงให้ลูกสาว ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องปีใหม่ ขณะที่กำลังนั่งทำกิจกรรมอยู่ในบ้านที่ทางด้านคุณแม่ หาให้ทำในยามว่าง งานนี้ทางด้านคุณปู่ไพวงศ์ที่ห่างหายไปจากอินสตาแกรมของอดีตลูกสะใภ้นาน ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้รูปภาพดังกล่าวพร้อมข้อความ Long time no see และไม่เพียงเท่านั้นเพราะทางด้านภูผาเตชะณรงค์น้องชายของอดีตสามีก็ยังได้เข้ามากดไลค์ที่รูปของหลานสาวอีกด้วย งานนี้คงต้องบอกเลยว่าทั้งคุณปู่และคุณอาคิดถึงหลานสาวคนนี้อย่างแน่นอน งานนี้กลับมีเพียงชาวเน็ตเข้ามาตอบข้อความของคุณปู่ไพวงศ์ในขณะที่ทางด้านแอฟทักษอรตอบกลับข้อความของคนอื่นไปแล้ว แต่กลับข้ามข้อความของคุณพ่ออดีตสามีไป งานนี้ก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าอย่างไร